คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
สำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของสรุปสถานการณ์ไทย-กัมพูชาณวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันบ้างเนี่ยค่ะว่ามีข่าวสารอะไรเคลื่อนไหวกันบ้างเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาในเมื่อวานนี้นะคะด้านภูมิธรรมเวชยชัยค่ะไม่ปิดช่องฟ้องผู้สั่งการกัมพูชาต่อศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ในข้อหาอาชญากรสงครามให้ฝ่ายกฎหมายดูรายละเอียดข้อกฎหมายค่ะด้านคณะผู้สังเกตการชั่วคราวจากแปดประเทศจากแปดประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะได้แก่บรูไนมาเลเซียลาวอินโดเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์และเวียดนามค่ะได้ลงพื้นที่พิสูจน์กรณีกัมพูชาละเมิดหยุดยิงชายแดนไทยฝ่าฝืนกฎหมายมนุษยธรรมอย่างชัดเจนค่ะและก็เกิดเหตุทหารกัมพูชานะคะป่วนคณะผู้สังเกตการชั่วคราวจากแปดประเทศอาเซียนค่ะระหว่างลงพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีก่อนที่ทหารไทยค่ะจะเจรจาก่อนที่ทหารไทยค่ะจะเจรจาพร้อมกับระบุว่าทหารต้องสุภาพและมีมารยาทมากกว่านี้เพราะทหารไทยยังมีมารยาทกับพวกคุณเลยก่อนที่สถานการณ์จะคลี่คลายค่ะด้านกองทัพบกโต้ ซี เอ็ม เอ ซี กัมพูชาเผยข้อมูลบิดเบือนข้อเท็จจริงนะคะยืนยันกระสุนฟอสฟอรัสขาวไม่ใช่อาวุธเคมีค่ะไม่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มอาวุธเคมีตามอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมีค่ะด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยเผยนะคะรัฐบาลปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงย้ำใช้เวที อาร์ บี ซี และ จี บี ซี เจรจารักษาอธิปไตยไทยขณะที่ฝ่ายความมั่นคงค่ะพบโดรนแปลกปลอมมากขึ้นนะคะด้านท่านแม่ทัพภาคที่สองค่ะพลโทบุญสินพาดกลางเคยเตือนนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะโดยระบุว่ากัมพูชาไว้ใจไม่ได้ค่ะระบุความจริงก็คือความจริงด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะเผยครม.อนุมัติบันทึกความร่วมมือเพื่อจัดหาแรงงานศรีลังกามาทดแทนแรงงานกัมพูชาที่เดินทางกลับประเทศค่ะแล้วก็ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ขอให้ทุกฝ่ายค่ะยุติสร้าง เฟคนิวส์ หรือข่าวปลอมนะคะแล้วก็ข้อมูลเท็จนำไปสู่ความเกลียดชังหวังไทย-กัมพูชาเดินหน้าสร้างสันติสุขบนความจริงใจค่ะสุดท้ายนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะได้นำคณะลงพื้นที่อำเภอสังขะเพื่อตรวจเยี่ยมการซ่อมสร้างบ้านที่ได้รับความเสียหายจากเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทย-กัมพูชาค่ะนี่ก็คือสรุปสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชานะคะณวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้กันนะคะ